สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Oracle Tarot นะคะ คลิปนี้เป็นคลิป random นะคะ กับหัวข้อ เมื่อนึกถึงคุณ เขารู้สึกอย่างไร เมื่อนึกถึงคุณเขารู้สึกอย่างไรนะคะ มาดูกันว่าคนที่คุณถามถึง เวลาที่เขานึกถึงคุณเนี่ย เขามีความรู้สึกยังไงบ้าง Ace of Wands Four of Pentacles The Tower Ten of Cups Four Four of Cups Hierophant สามดาบ และ Page of Pentacles อืม เมื่อนึกถึงคุณ เขารู้สึกยังไง คุณกับเขา เลิกกันไปแล้วใช่ไหม <laughs> คุณกับเขาจบกันไปแล้วหรือเปล่า หรือว่ามีปัญหาอะไรกัน บางคนเลิกกัน บางคนมีปัญหากัน ทะเลาะกัน เนี่ย มีเรื่องที่เจ็บปวดใจนะคะ มีอะไรที่มันแบบมันพังทลายลงอ่ะ มันเป็นความรู้สึกที่แบบ เออ มันพังทลายลงมา เขาเจ็บปวด เขามีความเจ็บปวด แล้วก็ เขายังรักคุณอยู่นะ เขายังรักคุณอยู่ แล้วเขาก็เจ็บปวดกับสิ่งที่มันเกิดขึ้น ถ้าเป็นตัวเขาที่ทำผิด เขาก็เสียใจ เขารู้สึกผิด เขาก็เจ็บปวดเหมือนกัน หรือถ้าคุณเป็นคนที่ทิ้งเขามาเป็นฝ่ายที่ เดินหนีจากเขาไป เขาก็เจ็บปวดเหมือนกัน คือมันมีอะไรระหว่างคุณกับเขาอะ Tower มันมีปัญหา มันมีอะไรที่มันความรู้สึกอะไรบางอย่างที่มันพังทลายลงมา หรือเหตุการณ์อะไรบางอย่างที่มันเหมือนแบบ มันเหมือนระเบิดลงอะ ขอโทษนะคะ อืม แล้วเขาอ่ะ เขายัง มีความรู้สึก ห่วงคุณ ห่วงใย แล้วก็หวงแหนคุณด้วย คือยังไม่อยากจะปล่อยคุณไป เขายังไม่อยากปล่อยคุณไป เขาอะ จริงๆแล้วอยากจะ สานสัมพันธ์กับคุณ ไปถึงขั้นแบบ แต่งงงแต่งงานมีครอบครัวกันเลยอะ คือเขาคิดไว้นะ อาจจะเป็นความรู้สึกที่แบบเพิ่งเริ่มคิดก็ได้ เพิ่งเริ่มคิดว่า เออ คือคุณน่ะ น่าจะเป็นภรรยาหรือเป็นสามีของเขาในอนาคตได้ อะไรแบบเนี้ย ก่อนหน้านี้อาจจะยังไม่เคยคิด แต่ตอนเนี้ยมันเริ่มผุดเข้ามาในหัวเขาแล้วอะ อาจจะเพราะความห่างไกล หรือ เกิดปัญหาอะไรกัน แล้วเงียบกัน ไม่พูดไม่คุยกัน เกิดการแยกทางกันไปอะไรอย่างเงี้ย ถึงมารู้ตัวรู้ใจตัวเองอะไรแบบเนี้ยว่า เฮ้ย คุณเนี่ยแหละ คุณเนี่ยแหละที่เขาอยากอยู่ด้วย อะไรแบบเนี้ย ทีนี้ก็มารู้สึกว่าแบบ เฮ้ย มันสายไปหรือเปล่าวะ ในใจเขาอะนะ เหมือนแบบ นี่เราทำอะไรลงไปเนี่ย <laughs> อะไรประมาณเนี้ย <laughs> เหมือนแบบ เฮ้ย มาคิดได้ตอนนี้เนี่ย มันทันไหมเนี่ย แล้วตอนนี้แบบ เขาจะยัง เขาจะยังรักเราอยู่ไหม เขาจะยังต้อนรับเราอยู่หรือเปล่า ทำไมความรู้สึกมันเพิ่งมาชัดเจนตอนนี้นะ อะไรประมาณเนี้ย <laughs> อืม เปิดเพิ่ม เมื่อนึกถึงคุณเขารู้สึกอย่างไร เสียใจ เสียดาย Ascending Prepare for union อยากกลับมาค่ะ อยากกลับมาหา Phoenix New Phase นี่ไง สองใบ บ่งบอกถึงการเริ่มต้นใหม่ กลับมาหา กลับมาเริ่มต้นใหม่เหมือนนกฟีนิกซ์ นกฟีนิกซ์ไม่มีวันตาย ตายแล้วก็เกิดใหม่ อือฮึ แล้วกลับมาครั้งนี้คือแบบ มาดีกว่าเดิมนะ จริงจังกว่าเดิม พอรู้ตัวแล้ว พอรู้แล้วไงเนี่ย คิดได้แล้ว แบบ ความห่างไกล ความเงียบ ความเหงา ความที่แบบไม่มีคุณอะ ช่วงเวลาที่ไม่มีคุณอะ หรือว่าทะเลาะกันอะไรแยกย้ายกันไปอะไรอย่างเงี้ย ทำให้ ทำให้เขาคิดได้ ทำให้เขามีความรู้สึก เพิ่งจะมารู้สึก เพิ่งจะมารู้ตัว ว่าแบบ เหมือนสูญเสียอะไรที่สำคัญไปในชีวิต แล้วมันก็ ทำให้เขาเจ็บปวด ทำให้เขาเสียใจ ทั้งเสียใจทั้งเสียดาย แล้วก็แบบ ไม่เอาอ่ะ ไม่อยากเสียไปอ่ะ จะต้องหาทางกลับมาเริ่มต้นใหม่ให้ได้ จะต้องหาทางกลับมา หาคนคนนี้ให้ได้ โอ้โห Wedding เห็นไหมบอกแล้วครั้งเนี้ย กลับมาคือแบบจริงจังเลยนะ เพิ่งคิดได้ไง เมื่อก่อนนี้ทำไมไม่เคยรู้สึกเลย แต่พอแบบขาดคุณไปแล้วแบบ เฮ้ยคนนี้แหละที่จะต้องมาเป็นสามีต้องมาเป็นภรรยาของฉันน่ะ คนนี้แหละที่อยากจะแต่งงานด้วย คนนี้จะเป็นพ่อของลูกเป็นแม่ของลูก attraction อืม โหยหา อยากไปหา อยาก อยากกลับมา อยากแต่งงาน อยากแต่งงานไหมไม่ โอ้โห ฮันนีมูนก็มา แต่งงานฮันนีมูน <laughs> คือ อยาก อยากพาคุณไปเที่ยว อยากใช้เวลาอยู่กับคุณสองต่อสอง อยากไปเดท อยากไปฮันนีมูน อะไรแบบเนี้ย ถ้ามีโอกาสเขาคงจะแบบอยากพาคุณไป ไปเที่ยว ไป ไปใช้เวลาอยู่ด้วยกันสองคน เพื่อปรับความเข้าใจ เพื่อพูดคุยกัน เพื่อขอเริ่มต้นใหม่ เพื่อ เพื่อที่จะสานสัมพันธ์ใหม่อีกครั้ง และครั้งนี้คือ เขามาแบบจริงจังอะ เนี่ย เขาเริ่มมีความรู้สึกแบบอยากจะจริงจังขึ้นมา ก่อนหน้านี้เขาอาจจะแบบ เหลาะแหละ ไม่จริงจัง หรือว่าไม่ให้สถานะกับคุณ ไม่ให้ความชัดเจนกับคุณ แต่ตอนนี้คือ ชัดละ ชัดละที่คุยมาตลอด ก็คือรู้สึกดี แต่ไม่รู้ตัว พอตอนนี้รู้ตัวแล้ว ก็เลยรู้ว่าจะต้องกลับมา ขาดไม่ได้ ปล่อยไปไม่ได้ หาแบบนี้ไม่ได้อีกแล้ว ไม่เคยรู้สึกกับใครแบบนี้ เบื่อจริงพวกรู้ตัวช้า เพราะเขาอ่ะอาจจะเป็นคนที่แบบ ได้รับความรักจากคุณมาตลอด คุณอาจจะแบบรักเขาแล้วก็ทุ่มเทให้เขามาตลอดอ่ะ เขาก็เลยแบบ เหมือนเคยชิน เคยชินกับการรับ จน จนไม่รู้สึกว่ามันพิเศษ จนวันหนึ่งเขาเสียไปแล้วเขาถึงจะมารู้ตัวว่า เฮ้ย คุณสำคัญขนาดไหนอะไรแบบเนี้ย อืม อ่ะไพ่อยากแนะนำอะไรคุณอีกไหม เดี๋ยวอุ๊ยเอาอันนี้ดีกว่า ไพ่อยากแนะนำอะไรคุณไหม Move forward ว่ะ <laughs> ให้ก้าวไปข้างหน้า อย่าย่ำอยู่กับที่ Awareness ตื่นรู้ Miracle ถ้าไพ่อยากจะแนะนำคุณนะ ก็คือ ถ้าคุณยังรักเขาอยู่ โอเค ถ้าคุณยังรักเขาอยู่ ถ้าเขากลับมา ถ้าเขากลับมา คุณก็อยากจะกลับไปคืนดีกับเขาก็ได้ แต่ถ้าคุณรู้สึกว่าไม่ไหวแล้ว ไม่เอาแล้ว คนคนนี้ พอกันที คุณอยากจะไปข้างหน้า อยากจะ move on อยากจะแบบว่าไปเจอคนใหม่ๆ ไม่เอาคนเก่าแล้วอะไรอย่างเงี้ย ก็ได้ ก็ได้เหมือนกัน แต่ไม่ว่าคุณจะเลือกทางไหนอ่ะ มันก็ดีสำหรับคุณทั้งนั้น ถ้าคุณ แต่ แต่ว่าจะบอกว่า แต่คุณอ่ะจะต้องเลือกสิ่งที่ ที่ทำให้คุณมีความสุข คุณจะต้องรู้ตัวเองก่อนนะ คุณจะต้องถามใจตัวเองก่อน ไปเคลียร์กับตัวเองก่อนว่าคุณน่ะยังรักเขาไหม คุณยังต้องการเขาไหม แล้วแบบ แล้วเขาคนเนี้ย จะสร้างปัญหาอะไรให้คุณเจ็บปวดใจในอนาคตอีกไหม คือถามว่าเขาจริงจังกับคุณไหม เขาอยากมีครอบครัวกับคุณ อยากแต่งงานกับคุณไหม อยาก อยากจริงจัง แต่ แค่นี้มันไม่พอไง บางคนมันอาจจะมีปัญหาอื่นๆ เช่นปัญหาเรื่องการงาน ปัญหาเรื่องการเงิน ปัญหาเรื่องครอบครัว ครอบครัวเขา ครอบครัวคุณ ถ้าเกิดแบบสมมติ สมมตินะ สมมติพ่อแม่เขาไม่ชอบคุณ หรือพ่อแม่คุณไม่ชอบเขา อะไรแบบเนี้ย ซึ่งมันอาจจะไม่ได้เป็นปัญหาระหว่าง เอ่อ ไม่ได้ ปัญหาอาจจะไม่ได้เกิดจากคุณสองคนน่ะ แล้วคุณต้องมาคิดแล้วอะว่า ทางไหน ที่ ที่คุณ ต้องการมากกว่ากัน ทางไหนที่จะทำให้คุณมีความสุขหรือสบายใจมากกว่ากัน คุณก็เลือกไปทางนั้นได้เลย แล้วอยากจะบอกว่าไม่ว่าคุณจะเลือกไปทางไหนอะ Miracle รอคุณอยู่ มันก็คือ ความสุขปาฏิหาริย์ ความ ความโชคดีแบบ แบบดีงาม คือ คุณไม่ต้องกลัว ไม่ต้องกลัวที่จะเลือก ไม่ต้องกลัวที่จะก้าวไป ไม่ต้องกลัวว่าจะเลือกผิด ไม่ว่าคุณจะเลือกทางไหนคือมันดีสำหรับคุณ แต่ แต่นั่นมันหมายถึงว่าคุณจะต้องรู้ใจตัวเองก่อนนะ คุณจะต้องแบบเคลียร์กับตัวเองให้ชัดก่อน จะต้องตื่นรู้ก่อน เออ จะต้องแบบว่า ถ้าแบบเลือกแบบส่งๆอะไรแบบนี้ไม่ได้นะ แบบ สมมุติว่า เขากลับเข้ามา คุณเลือกเขาเพราะคุณกลัวว่า จะไม่มีใคร อะไรแบบเนี้ย ไม่ ไม่ได้นะ ถ้าคุณจะเลือกเขา ควรจะมาจากความรู้สึกของคุณที่ว่าคุณรักเขา เขารักคุณ คุณสองคนรักกันและพร้อมที่จะฟันฝ่าอุปสรรคไปด้วยกัน แบบนั้นน่ะ โอเค โอเคที่คุณจะเลือก แต่ถ้าคุณเลือกเขาเพียงเพราะว่าคุณเหงา แล้วคุณกลัวว่าคุณจะไม่มีใคร กลัวว่าจะไม่เจอคนใหม่ที่ดีๆในอนาคต แบบนั้นไม่ใช่ คุณเลือกผิด เออ เพราะฉะนั้นน่ะ คุณต้องไปเคลียร์กับตัวเองก่อน นะคะ อ่ะ ก็จบการอ่านไพ่สำหรับ คลิปนี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ